เราก็พยายามจะเดินหน้าทำงานเลี้ยงลูกเป็นพ่อที่ดีใช้หนี้เหนื่อยนะพี่แบบแล้วอย่างใบเตยก็ยังแบบ ใบเตยเนี่ย เมื่อวานซืนเนี่ย ร้องไห้อยู่ที่อ่างอาบน้ำแล้วก็บอกว่าแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟแบบความจริงผมไม่ควรเล่าหรอกแต่ว่าผมจะบอกว่าโรคซึมเศร้าของเขามันหนักมากๆเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างในครอบครัวผมมันมี pressure ที่มันรุนแรงครับเพราะตอนนี้ก็กำลังแบบก่อร่างสร้างตัวให้มันดีขึ้นแล้วก็ดำเนินทำมาหากินของผมไปในแบบที่ผมกำลังจะทำอยู่
แต่ว่าก็จะพยายามประคับประคองชีวิตนะ
ด้วยตัวเขาด้วยครับแล้วก็ครอบครัวผมเป็นหัวหน้าครอบครัวนะตอนนี้ ประกันคุณพ่อคุณแม่เราก็ไม่มีประกันคุณพ่อคุณแม่ใบเตยก็ไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้หาเงินมาตั้งแต่เราโดนกล่าวหาเมื่อ3 ปีที่แล้วจนมาวันนี้เราก็ยังแบบ ไม่ได้มีเงินเท่าเดิมนะเศรษฐกิจแบบนี้อีกอะไรอีกเราแบบมันหลายอย่างเราต้องสู้กับหลายอย่างมาก